โดมเก็บเพชรที่จัดได้ว่ายิ่งใหญ่ระดับโลก มีเพชรมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาทเก็บอยู่ข้างในห้องนิรภัยที่มีเซ็นเซอร์เต็มไปหมด แถมมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ร้อยกว่าตัว แต่ถูกเจาะเข้ามาปล้นในเวลาไม่กี่วินาที คำถามคือทั้งๆที่ระบบความปลอดภัยแน่นหนาขนาดนี้ แต่ทำไมโจรกลุ่มนี้สามารถเจาะเข้ามาปล้นได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ นี่เป็นแผนการปล้นที่บ้าบิ่น และเป็นแผนการปล้นเพชรที่มีมูลค่ามากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก กับคดีปล้นมหากาฬ The Heist of Millennium Star Diamond เรื่องราวนี้นะครับผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่กรุงลอนดอนนะครับเมืองหลวงของประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ในลอนดอนนะครับตอนนั้นเนี่ยมันจะมีโดมแห่งหนึ่งครับที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ชื่อว่า Millennium Dome ครับในรูปนี้เลยนะครับ ซึ่ง Millennium Dome เนี่ย Millennium เนี่ยมันแปลว่า หนึ่งพัน ปีใช่ไหมซึ่งโดมแห่งนี้มันถูกจัดมาเพื่อเฉลิมฉลองยุคที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านมาสู่ยุคสหัสวรรษที่ หนึ่งพัน มาสู่ยุคสหัสวรรษที่ สองพัน นะครับ ซึ่งโดมแห่งนี้นะครับก็มีการจัดแสดงทั้งศิลปะทั้งเทคโนโลยีนะครับ รวมไปถึงมีการจัดแสดงหนึ่งที่เป็นที่เลื่องลือแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากๆในตอนนั้นก็คือการจัดแสดงคอลเลกชันเพชรสุดอลังการนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอลังการขนาดไหนนะครับ มีเพชรเม็ดหนึ่งนะครับที่เป็นดาวเด่นของที่นั่นนะครับ ชื่อว่าเพชร Millennium Star นะครับ Millennium Star เนี่ยเป็นเพชรขนาด สองร้อยสาม กะรัตนะครับ และก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเพชรที่มีรูปทรงเป็นรูปแพรครับ เป็นลูกแพรที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้นนะครับ รวมกับในคอลเลกชันนี้นะครับ มันจะมีเพชรอื่นๆอีก สิบเอ็ด เม็ดนะครับ มีมูลค่ารวมเนี่ยสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยเงินปอนด์แพงมากนะครับทุกคนถ้าเทียบเป็นเงินไทยอ่ะ สมัยนี้เงินปอนด์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ ต้นๆนะครับ สี่สิบ ต้นๆบาทนะ แต่สมัย ยี่สิบห้า ปีที่แล้วในยุคปี สองพันเนี่ยเงินปอนด์นะครับ หกสิบ เฉลี่ยที่ หกสิบ บาทเนี่ยเท่ากับหนึ่งปอนด์นะครับ ลองคูณกับ สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในสมัยนั้นดู มันจะเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับในสมัยนั้น แล้วถ้าเทียบกับสมัยนี้ที่มันมีเงินเฟ้อต่างๆนานาเนี่ยคิดดูว่าเพชรคอลเลกชันนั้นในสมัยนั้นมาเทียบกับสมัยนี้มันจะมีมูลค่าขนาดไหนนะครับ เพชรคอลเลกชันนั้นนะครับจะถูกเก็บไว้ในตู้จัดแสดงนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในห้องนิรภัยห้องหนึ่งนะครับ เป็นโซนที่มีการรักษาความปลอดภัยเนี่ยขั้นสูงสุดในโดมแห่งนั้นเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของห้องนิรภัยนี้นะครับ เรียกได้ว่ามันแน่นหนามากๆนะครับ แทบไม่มีทางที่จะเจาะเข้าไปได้เลย คือไม่มีทางที่จะเจาะเข้าไปได้เลยมากกว่านะครับ ยกเว้นตอนที่เขาเปิดให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปชมเพชรนะครับ ก็คือมันเป็นนิทรรศการนะครับ ห้องนิทรรศการที่โชว์เพชรเนี่ยมันอยู่ในห้องนิรภัยอีกทีหนึ่ง ซึ่งในตอนที่นิทรรศการมันเปิดโดมนี้มันเปิดเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ผู้คนเนี่ย เข้าไปดูเพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่ผู้คนเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยอยู่ข้างในด้วย แต่พวกระบบเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกปิดไว้นั่นเองนะครับ นอกจากห้องนิรภัยที่มันแน่นหนาสุดๆแล้วใช่ไหมครับ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือกระจกนิรภัยครับที่เป็นกระจกนิรภัยกันกระสุนครับ เป็น bulletproof มีข้อมูลว่าหนาถึง สาม นิ้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าถ้าจะใช้สว่านหรือว่าอะไรต่างๆในการเจาะกระจกนิรภัยอันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะครับ ต้องมีเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะเจาะให้มันเป็นรูได้ แต่แล้วครับมันก็เกิดเหตุการณ์ปล้นขึ้นจนได้นะครับ เพราะมูลค่าเพชรใน ห้องนี้เนี่ยมันค่อนข้างล่อตาล่อใจโจรใจเกเรกลุ่มนี้ซะเหลือเกินนะครับ เหตุการณ์ปล้นนั้นครับเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับในช่วงเช้าเลยนะครับ อยู่ๆนะครับก็มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งนะครับใช้รถ เจ ซี บี เนี่ยว่าเป็นรถตักสีเหลืองๆนี่นะครับขับฝ่าประตูรั้วด้านหลังโดมเข้ามาเลยนะครับขับชนเข้ามาเลย บุกเข้ามานะครับถึงห้องนิรภัยเลยนะครับเพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยเขากำลังเปิดทำการอยู่คนที่เข้ามานิทรรศการในตอนนั้นเนี่ยก็คือเข้ามาดูได้ มันก็เลยถูกเปิดอยู่นะครับห้องนิรภัยอ่ะซึ่งพอกลุ่มโจรนี้เข้ามานะครับเขาก็ใช้อาวุธบางอย่างนะครับยิงเข้าไปที่กระจกในระยะประชิดครับกระจกนิรภัยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับก็ใช้ค้อนปอนอันใหญ่ๆเนี่ย เข้าไปทุบทุบอยู่หลายทีเหมือนกันแต่นั่นคือใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับกระจกนิรภัยที่ว่าแน่นหนา แตกเป็นรูเบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วข้างในเนี่ยก็เผยให้เห็นถึงเพชร Millennium Star เม็ดงามเลยนะครับมูลค่าเป็นหมื่นล้านแค่เม็ดนั้นเม็ดเดียวนะครับตั้งตระหง่านอยู่ข้างในนั้นนะครับคำถามคือโจรกลุ่มนี้นะครับบุกเข้ามาในห้องนิรภัยที่ว่าแน่นหนาสุดๆนี้ได้อย่างไร แล้วทำไมเพชรมูลค่าระดับ สองหมื่น ล้านบาทเนี่ยกลับมีการป้องกันเพียงแค่นี้เองเหรอ แล้วก็แบบการป้องกันที่ว่ามันแน่นหนาสุดๆที่ผมเล่าไปเมื่อกี้คือทำไมมันถูกเจาะง่ายดายขนาดนี้ ผมจะอธิบายแผนการปล้นให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงง่ายดายขนาดนี้นะครับ ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนการปล้นนะครับ มีชายคนหนึ่งครับชื่อว่าเรย์เบสตันนะครับเรย์เบสตันเนี่ยครับเป็นบุคคลหนึ่งที่มีประวัติอาชญากรรมมาแบบโชกโชนเลยนะครับ และเขาเนี่ยก็มีชื่อเสียงนะครับ มีเงินด้วยนะ แล้วก็มีอิทธิพลอยู่ในตลาดมืดเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะครับ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค้าขายของเถื่อนนะครับ เช่นบุหรี่เถื่อนอะไรพวกเนี้ย เรย์เนี่ยครับเขาก็ได้ติดตามเรื่องข่าวสารของเพชร Millennium Star เนี่ยมาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็มีเส้นสายในที่ต่างๆนะครับ รวมถึงมีข้อมูลว่าเขามีเส้นสายอยู่ในโดมแห่งนั้นนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในโดมแห่งนั้นนะครับ เขาเนี่ยครับได้ใช้เส้นสายเหล่านั้นนะครับในการเอาแผนผังของโดม เอาพิมพ์เขียวของโดมเข้ามาดูนะครับว่าเอามาสำรวจว่ามันจะเป็นไปได้มากแค่ไหนในการบุกเข้าไปปล้นเพชร Millennium Star อันนี้นะครับ และเขาก็พบว่าถ้าเขาเข้าไปตอนที่มันปิดทำการอยู่นะ ถ้ามันปิดอยู่นะ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันจะแน่นหนามากจริงๆนะครับ มีทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็เจอสารพัดเซ็นเซอร์เลยครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน โอ้โห ไม่รู้จะเจาะเข้าไปยังไงเลยนะครับสำคัญที่สุดก็คือห้องนิรภัยนี่นะครับ ประตูเนี่ยมันก็แน่นหนา แล้วก็ผนังเนี่ยมันก็ทำด้วยคอนกรีตที่หนาเป็นฟุตๆเลยนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะเจาะเข้าไปโดยใช้วิธีการไหนนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเขาลงมือตอนที่มันเปิดทำการอยู่นี่นะครับ ห้องนิรภัยที่ไว้จัดแสดงเพชรเนี่ยมันจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมเพชรอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเข้าไปตอนที่มันเปิดทำการอยู่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ แต่ก็ติดปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกนิรภัยที่มันกั้นเพชรไว้อยู่เนี่ยมันหนามากๆเลยนะครับ ซึ่งในจุดนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเจาะเข้าไปยังไงนะครับ เรเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมทีมนะครับจากแก๊งอาชญากรที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละคนในแก๊งนี้นะครับก็จะมีความเก่งกันไปในคนละเรื่องนะครับ บางคนก็จะเก่งเรื่องการประดิษฐ์ของการใช้อาวุธ บางคนก็จะเก่งในเรื่องของเอ่อการใช้ความรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแผนก็คือเขาจะบุกตอนที่นิทรรศการหรือว่าโดมแห่งนี้มันเปิดทำการอยู่นะครับ และด้วยความที่ห้องนิรภัยที่จัดแสดงเพชรเนี่ยมันอยู่ในโซนด้านหลังท้ายๆของโดมนะครับ เขาก็เลยวางแผนในการใช้รถตักหรือรถ เจ ซี บี นี่นะครับขับเข้าไปชนประตูรั้วด้านหลังครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันเป็นจุดที่น่าจะอ่อนแอมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งระยะทางจากประตูรั้วไปที่ห้องนิรภัยที่มีการจัดแสดงเพชรเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ไกลกันมากเลยครับ แล้วพอพวกเขาขับรถ เจ ซี บี คันนี้เข้ามาถึงห้องนิรภัยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าประตูห้องนิรภัยเนี่ยมันถูกเปิดอยู่ เพราะว่ามันกำลังทำการจัดแสดงอยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะใช้ระเบิดควันนะครับเพื่อทำการอำพรางในรอบบริเวณนั้นนะครับให้คนเนี่ยเห็นน้อยที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งพอหลังจากที่เข้าไปในห้องนิรภัยได้เนี่ยเขาก็จะใช้ปืนยิงตะปูตามรูปเลยนะครับยิงเข้าไปที่กระจกนิรภัยก่อนนะครับในระยะประชิดเลย ซึ่งในจุดนี้นะครับพวกเขาได้ทดลองมาแล้วนะครับกับกระจกนิรภัยอื่นๆนะครับในความหนาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาพบว่าการใช้ปืนยิงตะปูเนี่ยแล้วไปยิงในระยะที่มันใกล้กับกระจกนิรภัยแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้กระจกนิรภัยเนี่ยมันเปราะบางลงครับแล้วพอกระจกนิรภัยมันบางลงแล้วใช่ไหมครับเขาจะใช้ค้อนปอนเนี่ยเข้ามาทุบอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งก็อาจจะทุบอยู่หลายทีเหมือนกันกว่ามันจะแตกนะครับซึ่งหลังจากที่ได้เพชรมาแล้วเนี่ยก็จะหนีออกไปทางเรือนะครับเรือเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาวางแผนไว้ว่าจะให้คนนั้นนะครับเอาเรือเร็วเนี่ยมาจอดรอไว้ที่แม่น้ำซึ่งแม่น้ำนี้นะครับมันอยู่ติดกับโดมเลยนะครับเพื่อทำการหนีเป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับทีนี้ตัดภาพไปที่วันที่เกิดเหตุนะครับวันที่พวกเขาลงมือพวกเขานะครับทำทุกอย่างตามที่วางแผนมานะครับแบบ perfect ทุกขั้นตอนเลยนะครับใช้รถ เจ ซี บี ชนประตูเข้ามา ใช้ระเบิดควันที่เตรียมการไว้แล้วก็ใช้ปืนยิงตะปูเนี่ยยิงกระจกแล้วก็เอาค้อนปอนทุบตามปกติที่วางแผนมานะครับเหลือแค่เอื้อมมือนะครับเข้าไปหยิบเพชรมูลค่าหลักหมื่นล้านบาทที่ตั้งอยู่ในนั้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ทันใดนั้นเองนะครับอยู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยรบพิเศษนะครับติดอาวุธครบมือกรูกันเข้ามาควบคุมพื้นที่อย่างรวดเร็วนะครับแก๊งโจรที่เข้ามาปล้นในวันนั้นเนี่ยก็ต้องตกใจนะครับเหมือนกับถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยซ้อนแผนมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับถูกจับกุมตัวได้แบบคาหนังคาเขาเลยคำถามก็คือเจ้าหน้าที่รู้ได้อย่างไรว่าจะมีแผนการปล้นนี้เกิดขึ้นหรือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าคำตอบก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรู้ตัวมาตลอดตั้งแต่แรกนะครับว่ามันจะมีการปล้นเพชรนี้เกิดขึ้นครับตำรวจเนี่ยรู้แม้กระทั่งคนร้ายเป็นใครชื่ออะไรบ้างคำถามคือตำรวจรู้ได้อย่างไรเรื่องนี้นะครับต้องย้อนกลับไปสี่เดือนก่อนการปล้นเพชรที่โดมแห่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับมันมีเหตุการณ์ปล้นก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นคดีหนึ่งครับเหตุการณ์นั้นนะครับเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพัน ในปีเดียวกันนี้นี่แหละครับมีการปล้นรถหุ้มเกราะที่กำลังทำการส่งเงินเนี่ยเกิดขึ้นนะครับโดยคนร้ายเนี่ยได้มีการใช้รถโดยการเอารถเนี่ยมาดัดแปลงทำเป็นเหล็กแหลมนะครับแล้วก็เอาเหมือนต้นไม้เนี่ยเอาเหมือนพุ่มไม้เนี่ยมาคุมเหล็กแหลมนั้นเอาไว้แล้วก็ใช้รถที่ติดเหล็กแหลมนะพุ่งเข้าชนรถหุ้มเกราะคันนั้นเพื่อตั้งใจที่จะปล้นเงินรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับแต่ครั้งนั้นยังโชคดีนะครับที่คนร้ายเนี่ยไม่ได้อะไรไปเลยครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งแล้วก็มาถึงได้ไวมากๆเลยนะครับแต่กระนั้นนะครับคนร้ายก็มีการปะทะกับตำรวจนะครับยิงปืนใส่ตำรวจในวันนั้นนะครับแล้วก็หนีไปโดยใช้เรือเร็วในการหนีนะครับซึ่งในขณะที่ตำรวจกำลังสืบคดีนั้นอยู่นะครับซึ่งคนร้ายเนี่ยหนีไปได้ใช่ไหมครับมันดันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาครับเหตุการณ์นั้นไม่ใช่คดีปล้นนะครับแต่เป็นคดีเมาแล้วขับครับทุกคนตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนเมาแล้วขับครับขับรถไปชนข้างทางนะครับคนขับคนนั้นนะครับชื่อว่าเทอร์รี่มิลแมนครับตำรวจเนี่ยก็เลยไปค้นประวัติของเทอร์รี่มิลแมนนะครับเขาเป็นใครอย่างไรนะครับแล้วก็พบว่าเทอร์รี่นะครับเคยทำผิดกฎหมายมาอย่างโชกโชนเลยก็ว่าได้นะครับมีคดีอาชญากรรมเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับแถมยังเคยติดคุกนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรในอังกฤษนะครับและที่สำคัญก็คือเทอร์รี่มิลแมนครับเคยมีคดีการปล้นโดยใช้อาวุธแล้วก็เคยติดคุกมาหลายปีแล้วด้วยนะครับตำรวจเนี่ยนะครับนอกจากที่จะรู้ตัวของเทอร์รี่มิลแมนแล้วเนี่ยก็ยังไปตรวจลายนิ้วมือนะครับและปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับลายนิ้วมือของเทอร์รี่มิลแมนเนี่ยมันไปตรงกันกับรถคันหนึ่งครับที่ใช้ในการปล้นรถหุ้มเกราะในคดีก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตำรวจเนี่ยพอพบว่าเฮ้ยลายนิ้วมือมันตรงกับคดีการปล้นรถหุ้มเกราะก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆอ่ะตำรวจสามารถจับตัวได้เลยนะแต่ตำรวจตั้งใจไม่จับตัวครับตั้งใจปล่อยตัวเทอร์รี่มิลแมนไปก่อนเผื่อจะหาเบาะแสเพิ่มว่าเผื่อ เทอร์รี่เนี่ยจะไปหาผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆนะครับ แล้วตำรวจก็ได้พบว่าเทอร์รี่มิลแมนเนี่ยได้มีการเดินทางไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าธงฟาร์ม ธงฟาร์มแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆในเกาะอังกฤษนะครับ ชื่อว่าเมืองเคนนะครับ เค อี เอ็น ที ตำรวจเนี่ยก็ไปสอดแนมที่ธงฟาร์มนะครับ แล้วก็พบว่าธงฟาร์มแห่งนี้มีเจ้าของก็คือตระกูลเวนแฮมนะครับ หนึ่งในผู้ดูแลของฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่าลีเวนแฮมนะครับ ตำรวจเนี่ยก็ไปตามสืบลีเวนแฮมทุกที่เลยครับ ไม่ว่าลีเวนแฮมจะไปที่ไหน ไปพบใครไปเจอกับใครไปคุยกับใครนะครับ ไปสังเกตพฤติกรรมต่างๆทุกอย่างเลยว่ามันมีอะไรผิดปกติผิดสังเกตบ้างหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ไปสอดแนมที่ฟาร์มแห่งนั้นเนี่ยยังพบบุคคลต้องสงสัยอีกหลายคนเลยครับ แล้วหลายๆคนในนั้นนะครับก็มีคดีมีประวัติอาชญากรรมมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยนะครับ รวมไปถึงบุคคลหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือเรย์เบตสตันนั่นเองนะครับ ถ้าพอจะจำกันได้นะครับเรย์เบตสตันผมเล่าให้ฟังตอนแรกใช่ไหมครับว่าคนนี้เขามีคดีมาอย่างโชกโชน แล้วก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลด้วยนะครับ พอตำรวจรู้ว่าเฮ้ยมันไอ้กลุ่มพวกเนี้ยมันมีแต่คนมีคดีอาชญากรรมทั้งนั้นเลย มันอาจจะวางแผนทำอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่ลีเวนแฮมเนี่ยนะครับเขาขับรถเข้าไปที่ใจกลางเมืองลอนดอนนะครับเพื่อไปที่โดมนะครับ ไปที่มิเลเนียมโดมนะครับ ลีเนี่ยได้เข้าไปดูการจัดแสดงเพชรในโดมแห่งนั้นนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยเขาไปกับครอบครัวนะครับ เหมือนจะไปกับแฟนสาวแล้วก็ไปกับลูกของเขานะครับ แต่อยู่ที่นั่นไม่นานนะครับ เพียงไม่กี่นาทีลีก็ออกมาจากที่นั่นนะครับ ตำรวจในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าลีก็แค่คงมาเที่ยวเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับ ลีเวนแฮมนะครับกลับไปที่โดมอีกครั้งหนึ่งกับผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆครับ ทีนี้ครับก็ทำให้ตำรวจต้องประหลาดใจมากกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าที่โดมแห่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่หลายคนในสมัยนั้นนะครับเขาก็บอกกันว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มันไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรจะให้ดูสักเท่าไหร่ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะไปซ้ำนะครับ แต่ลีเวนแฮมไปซ้ำสองครั้งในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ ตำรวจตอนแรกก็คาดการณ์ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่ไอ้กลุ่มเนี้ยมันจะวางแผนปล้นร้านค้าที่อยู่ข้างในโดมนะครับ ซึ่งร้านค้าข้างในโดมเนี่ยมันก็จะมีพวกร้านค้าขายของต่างๆนะครับ gift shop หรือว่าจะเป็นร้านอาหาร ซึ่งก็พอจะมีเงินสดเนี่ยหมุนเวียนอยู่จำนวนหนึ่งครับ แต่พอมาคิดดูอีกทีเนี่ยมันก็เป็นเงินสดที่ไม่ได้เยอะจนถึงขนาดที่ลีกับกลุ่มเนี้ยต้องขับรถมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ เคนต์กับลอนดอนเนี่ยมันห่างกันมากนะครับ ต้องใช้เวลาขับรถเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระยะทางเนี่ยเป็นแบบ สามสิบ สิบสี่สิบ ไมล์เลยนะครับซึ่งตำรวจคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นการปล้นสถานที่ที่มันมีเงินหมุนเวียนน้อยขนาดนี้ซึ่งตำรวจเขาคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มกับสิ่งที่เสี่ยงนะครับแล้วสิ่งที่ทำให้ตำรวจต้องถึงบางอ้อคืออะไรรู้ไหมครับลีกับบุคคลต้องสงสัยนะครับเข้าไปในห้องนิรภัยที่จัดแสดงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเข้าไปโดยที่มีการถ่ายรูปและเขาก็มีการจ้องมองเพชรเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังมาดูลาดเลาหรือมาสำรวจอะไรบางอย่างในห้องนิรภัยแห่งนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับกลับไปที่ธงฟาร์มที่เคนเนี่ยตำรวจก็ยังพบว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มนี้มันมีการเตรียมรถ เจ ซี บี แล้วก็มีการเตรียมสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือเร็วเนี่ยเอาไว้ด้วยแสดงว่ามันต้องเตรียมแผนทำอะไรกันสักอย่างแน่ๆเลยนะครับซึ่งการใช้เรือเร็วเนี่ยอย่างคดีก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นการปล้นรถหุ้มเกราะเนี่ยกลุ่มโจรกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับเขามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือชอบหนีโดยการใช้เรือเร็วในการหลบหนีนะครับซึ่งจากข้อมูลการสอดแนมทั้งหมดนะครับรวมถึงเบาะแสต่างๆที่ได้ตามสืบจากบุคคลเหล่านี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คาดการณ์ได้เลยว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่แก๊งเนี้ยจะทำการปล้นเพชรที่มิลเลนเนียมโดมแห่งนี้แน่ๆนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงมือเมื่อไหร่ตอนไหนแล้วก็ใช้วิธีไหนในการลงมือนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับจนกระทั่งวันที่หกพฤศจิกายนปีสองพันนะครับเป็นหนึ่งวันก่อนการปล้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เฝ้ารออยู่แถวระแวกโดมเนี่ยนะครับเขาเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างของแก๊งนี้นะครับซึ่งมันมีคนบางคนเนี่ยแอบเอารถ เจ ซี บี นะครับไปจอดรอไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่งก็คือขับรถไปตามถนนเนี่ยนะครับไปจอดไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่งที่มันใกล้ๆกับโดมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเห็นคนเอาเรือเร็วนะครับลากเรือเนี่ยไปลงไว้ที่ท่าเรือแห่งหนึ่งที่มันอยู่ไม่ไกลกับโดมเลยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามโดมเลยเจ้าหน้าที่ก็คิดว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยที่โจรกลุ่มนี้จะลงมือในวันถัดไปนะครับซึ่งพอเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ดังนั้นนะครับก็มีการเตรียมการกับทางโดมแล้วก็บริษัทผู้ที่เป็นเจ้าของเพชรนะครับว่าจะมีวิธีการรับมืออย่างไรหากโจรกลุ่มนี้ บุกเข้ามาปล้นนะครับซึ่งแผนของตำรวจก็คือถ้าแก๊งนี้บุกเข้ามานะครับจะบีบให้โจรกลุ่มนี้เข้าไปในห้องนิรภัยเลยนะครับแล้วก็จะกันประชาชนออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับรวมถึงประชาชนที่เข้าไปดูเพชรในวันนั้นด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำโดยที่ไม่แพร่กระจายข่าวไปให้ได้มากที่สุดเพื่อกันแผนแตกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีประชาชนคนใดถูกทำร้ายแล้วก็ไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยยังให้ตำรวจส่วนหนึ่งนะครับปลอมตัวเป็นพนักงานที่ทำงานเป็นเหมือนพนักงานกวาดขยะพนักงานเก็บขยะในโดมแห่งนั้นนะครับอีกหน่วยหนึ่งครับจะเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษครับที่จะดักรออยู่ชั้นใต้ดินของโดมนะครับแล้วก็มาถึงวันปล้นนะครับช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปี สองพัน นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเห็นแล้วว่ามีการบุกเข้ามาทางด้านหลังโดมนะครับ โดยคนร้ายเนี่ยใช้รถ เจ ซี บี ชนประตูรั้วเข้ามาใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการเตรียมการรอไว้อยู่แล้วนะครับ ก็รีบกันประชาชนคนอื่นเนี่ยออกมาจากพื้นที่นะครับ แล้วก็ล่อให้กลุ่มโจรกลุ่มนี้เข้าไปในห้องนิรภัย ก็คือปล่อยให้เข้าไปในห้องนิรภัยเลยนะครับ แล้วพอโจรกลุ่มนี้นะครับมีการใช้อาวุธในการทำลายกระจกนิรภัยเมื่อไหร่ เท่านั้นเลยครับ ก็จะให้หน่วยจู่โจมพิเศษที่ดักรออยู่ใต้ดินเนี่ยเข้าประชิดแล้วก็เข้าควบคุมสถานการณ์ในทันทีนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังควบคุมตัวคนที่เข้าไปปล้นข้างในห้องนิรภัยเนี่ยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งในส่วนของทางแม่น้ำนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการควบคุมขับเรือนะครับไปประชิดกับเรือที่มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นเรือที่ใช้หลบหนีนะครับ แล้วก็มีคนผู้ต้องสงสัยเนี่ยอยู่ที่เรือนั้นคนหนึ่งนะครับ ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปควบคุมได้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ สรุปก็คือในวันปล้นในวันนั้นนะครับ แก๊งโจรทุกคนถูกตำรวจจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะยอมเสี่ยงถึงขั้นเอาเพชรมูลค่าหลักหมื่นล้านบาทเนี่ยมาล่อซื้อโจรพวกนี้แล้วก็ให้โจรพวกนี้เข้าไปปล้นในห้องนิรภัยจริงๆหรอ แน่นอนว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าวันนั้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่โจรกลุ่มนี้จะเข้ามาปล้นใช่ไหมครับ ตำรวจเนี่ยก็เลยมีการประสานกับเจ้าของเพชรอันนั้นนะครับ ให้เอาเพชรของจริงเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนเพชรที่มันจัดอยู่ในวันนั้นเนี่ยทุกอันทุกเม็ดเนี่ยเป็นเพชรปลอมทั้งหมดเลยครับ อย่างหนึ่งคือเจ้าหน้าที่เนี่ยครับเขารอให้โจรกลุ่มนี้มันทุบกระจกนิรภัยจริงๆนะครับ เพื่อที่จะเอาชัวร์เลยว่าตอนขึ้นไปในศาลเนี่ยยังไงการทุบกระจกแบบนี้คือไม่รอดกับคดีนี้แน่นอนนะครับ ยังไงโดนเต็มๆแน่ๆ สรุปก็คือโจรกลุ่มนี้นะครับวางแผนมาทั้งหมดเพื่อปล้นเพชรปลอมนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับในชั้นศาลเนี่ยโดนจับทั้งหมด หก คนนะครับ แล้วก็ถูกตัดสินโทษจำคุกเนี่ยระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปีนะครับ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในส่วนที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องน้อยอย่างเช่นคนที่แบบเตรียมการหลบหนีอย่างเดียวเนี่ยก็จะโดนน้อยหน่อยนะครับ ส่วนคนที่เข้าไปปล้นด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการวางแผนด้วยเนี่ยก็จะโดนหนักเลยนะครับ ก็ถือเป็นการปิดคดีนี้ไปนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ Millennium Dome เนี่ยได้มีการเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เป็นชื่อ The โอ ทู Arena นะครับ จากสถานที่ท่องเที่ยวน่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ยตอนนี้ได้กลายเป็นสถานที่สำหรับความบันเทิงเต็มรูปแบบแล้วนะครับ มีทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ มีจัดทั้งกีฬาแล้วก็มีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงจากอดีตไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เรื่องราวคดีนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่สุดๆเลยนะครับ ทั้งต้องอดทนนะครับ หาเบาะแสสอดแนมอยู่หลายเดือนเลยนะครับ แล้วก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยนะครับ แทนที่จะจับได้เพียงแค่คนคนเดียวเนี่ยกลับยอมปล่อยนะครับ ให้คนคนนั้นเนี่ยไปหาเบาะแส กับคนอื่นๆเนี่ยมาให้ตำรวจนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยสามารถจับได้ทั้งแก๊งเลยนะครับเรียกได้ว่าตำรวจเนี่ยโอ้โหเอาหลักฐานแบบมัดตัวแบบคาหนังคาเขาไปเลยให้แบบดิ้นไม่หลุดกันเลยนะครับและอย่าลืมนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำต่อจากนี้ก็คือ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและเจอกันคดีต่อไปนะครับสวัสดีครับ